วันนี้เลี้ยงควายนะคะ ควายของพี่สาวอะค่ะ เอ่อ คลิปนี้นะคะจะให้ทุกคนดูว่าบรรยากาศที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยค่ะ แล้วปีนี้ก็เป็นปีที่เราทำนา ตั้งใจมากค่ะ ทุ่มทุนสุดแรงเลย นี่นะคะ ข้าวกำลังงามมากเลยค่ะ บรรยากาศที่ทุ่งนานะคะ สวยค่ะ ตอนเช้าก็จะไปออกกำลังกายไปดูนา ตอนเย็นก็จะพากันไปออกกำลังกายไปดูนาประมาณนี้นะคะ อันนี้เราใช้ กล้องถ่ายคนละตัวนะคะ ก็เลย ภาพจะไม่ค่อยชัดเท่ากันเท่าไหร่นะคะ ไปออกกำลังกายกันค่ะ ตอนเช้านะคะ เห็นผักก็เก็บ ติดไม้ติดมือค่ะ มา เก็บขี้เหล็กค่ะ ยอดสะเดาบ้างอะไรบ้างนะเห็นก็เก็บมา กำลังเขียวเลยค่ะ ตอนนี้เมื่อ พฤษพฤษภามิถุนาเนาะ นี่ก็ไปเห็นผักบุ้งค่ะ ก็เก็บมาเนี่ยข้าวก็ ช่วงที่มันแห้งนะมันแห้งจริงๆนะคะ ทุกคนนี่คือไม่มีน้ำนะ แต่ก็สูบน้ำจากสระเข้ามาจากคลองส่งน้ำเข้ามาค่ะ มันมีคลองอยู่ข้างๆค่ะ หน่อยดิ
นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งนา ใช่ไหม
ผักบุ้งนามาออกกำลังกายอะไรก็พูดไปดิ
ก็เลยเก็บผักบุ้ง
นี่น้องชอขึ้นมา เออวันนี้ วันนี้ไม่มีลม ช้าๆนะลูกมันต้องวิ่งไว วิ่งแบบออกกำลังกายอย่างนี้ โอเค
รถไถมา
โอ้มีน้ำหน่อยนึงรถไถมาเดี๋ยวให้รถไถไปก่อนก็ได้ลูก
ว้ายเจ้าหมาเจ้าหมามากัดเจ้า
มาดูหญ้ามาดูตะไคร้ตะไคร้ตายไปหลายต้นเลย
ดินมันชื้นอยู่
นี่เห็นไหม นี่ต้นหญ้าที่ปลูกปลูกไว้ให้วัว ฮะชอบเป็นไร
ปวดอื้อเหรอ
เออตรงนี้ก็ได้ดอกไม่เป็นไรหรอกไม่บวช
มันไม่ มันไม่กล้า ตรงนี้นะ มันจะอื้อไหม มันจะอื้ออะไร
ไม่อึแล้วอึไม่ออก
สามสี่ชั่วโมง
ไปไปห้องน้ำไปห้องน้ำ ห้องน้ำนี่อาจจะอึก็ได้ห้องน้ำสวยเหมือนห้องน้ำโรงแรมเลยมีผ้าม่านด้วย
ไม่อยากอื้อในสวนหรอก
ไอ้ท่า อยากจะเป็นแบบลูกวัวลูกควาย มาแล้วก็ขี้
ควายไปด้วย
ขี้ใส่ทุ่งนี่นะ
นี่ไม่เห็นขึ้น
อันนี้มันได้ยังไงอะอะไรเนี่ย
แต่ว่าแต่มันยังไม่ตายเลยนี่มันยังชุ่มอยู่ถ้าเกิดว่า
อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรลูก พระอาทิตย์ตกแล้ว พาหลานๆมาทุ่งนามาดูนา พามาดูบรรยากาศยามเย็นนะคะที่นา มาดูข้าวค่ะกำลังเขียวขจีเลยค่ะ พระอาทิตย์ตกดินสวยมากค่ะ สาวๆกำลังดูพระอาทิตย์ตกดิน ไม่ต้องไปดูไกลที่ไหนเลยนี่ดูแถวนี้บ้านเราเองเนี่ยสวยมาก โอ้ย อุ้ยสวยมากค่ะ
มันไม่ย่ออ่ะมันย่อนิดเดียวได้แบบ นี่สองนิ้ว นี่สองนิ้ว คือเอ็งย่อแบบเอ็งย่อแบบเอ็งย่อแบบดูยาก
เราข้ามสะพานมานะคะ มันจะมีคลองส่งน้ำแล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามมา มีทางเข้าสองทางนะคะ
ใช่ปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไข่งูใช่ไหม ฝักแล้ว
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่แม่เต็มเลยเนี่ย
โอ้ยไข่งู
อันตรายนะไม่ใช่มันอยู่ในนี้นี่
อุ้ยตั้งหลาย
มันจะมีตัวอะไรเนี่ย
อุ้ยไปเหอะ เฮ้ยตั้งหลายฟอง นี่เจอไข่งูค่ะทุกคน
คราบหรือเปล่านะ
จริงๆ
รังงูรังงู
โอ้ย ตกใจ นี่นะคะจะเห็นว่าข้าวกำลังสวยแบบ เขียวขจีไปหมดเลยค่ะ เห็นแล้วมีกำลังใจมากค่ะทุกคน ถ่ายภาพเก็บไว้ทำ วิดีโอไว้เพื่อจะมาดูว่าณเดือนนี้นะคะ เดือนหน้าเนี่ยพฤศจิกาเราก็จะเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ความหวังความฝันนะคะ พังทลายหมดเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าน้ำเริ่มเข้ามานะคะ นี่เป็นทางทางที่เราเดินนะคะ เนี่ย เนี่ยมันจะท่วมเข้ามาแล้วค่ะ ตะคงตะไคร้ที่ปลูกไว้นี่คือท่วมหมดเลยนะคะทุกคน เศร้ามากเลยค่ะทุกคน
ไปก็ไปก็
นี่นะคะ เห็นไหมคะ ในสะพานที่เราข้ามกันน่ะ เห็นไหมคะ ทุกคนน้ำมันล้นแล้วมันท่วมอะค่ะ แล้วมันก็ไหลเข้านาเลยนะคะ เต็มๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เนี่ยภาพสุดท้ายนะคะ ที่เราเก็บมาได้ค่ะ คือ คือตอนนี้คือมันท่วมจนแบบว่ามัน มันไปนาไม่ได้แล้วนะคะ คือไม่เห็นยอดข้าวเลยอะค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ ทิ้งไว้แต่ ความน่าเสียดายนะคะ มันเศร้าค่ะทุกคน หมดกันเลยค่ะ